สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำรถกระเช้าบูมนะคะ คันนี้จะเป็น JLG รุ่น สี่ห้าศูนย์ AJ นะคะ ก็จะมีการปรับเป่ากระต่ายได้นะคะ ปรับช้าปรับเร็วได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นระบบน้ำมันนะ ตัวบูมนะคะ จะเป็นบูมพับนะคะ ความสูงของคันนี้นะคะ จะได้สูงถึง สิบสามจุดเจ็ด เมตรนะคะ วัดจนถึงจุดยืนนะคะ ซึ่งใช้งานจริงได้ประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ ก็รวมคนยืนเนาะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามศูนย์สองเก้าศูนย์เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ตัว control ของเขาก็จะ เอ่อ ปรับได้สองจุดนะคะ ก็คือตัวของกระเช้านะคะ ที่สามารถที่จะเดินได้นะคะ ยกได้นะคะ กับส่วนของตัวบูมตรงนี้นะคะ ก็สามารถแค่ขึ้นลงแล้วก็หมุน หมุนเอวได้เท่านั้นนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ตัวยางพวกนี้จะเป็นยางตันนะคะ เป็นยางฉีดโฟม คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สาม สามสูบนะคะ ข้างบน นี่นะคะ ก็จะมีบอกทุกข้อเนาะ ใช้งานนะคะ การใช้งานไม่ยุ่งยากนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจเข้ามาเทสสินค้านะคะ ได้ที่ MPV จักรกลนะคะ จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามศูนย์สองเก้าศูนย์เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ